Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
สวัสดีค่ะ แล้วกับ Brianna's Secret ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ใกล้วันฮาโลวีนแล้วค่ะ แล้วหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูจะแต่งตัวเป็นตัวอะไรค่ะ
แล้วบีอะค่ะ อยากแต่งเป็นแนวผีน่ากลัวหรือแนวน่ารักคิกุอะคะ
เอาแนวน่ากลัวน่ากลัวค่ะ
เป็นผีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากแต่งเป็นผีน่ากลัวน่ากลัวสายตาเราอะก็ต้องน่ากลัวเหมือนกันบีงั้นเดี๋ยวพี่ฝ้ายนะคะ จะให้บีนะคะ ใส่คอนแทคค่ะ ที่สามารถเปลี่ยนสีตาเรานะให้เป็นสีแบบน่ากลัวน่ากลัวเวลาแต่งออกมาจะได้ดูแบบว้าวอย่างเงี้ย อันนี้นะคะพี่ฝ้ายก็มีนี่เลยค่ะคอนแทคเลนส์นะคะ ลายต่างๆนะคะ อย่างของพี่ฝ้ายก็จะเป็น Green Dragon นี่ข้างหลังข้างล่างอันจะเห็นไหมจะเป็นสีเขียวดำๆแล้วก็เป็นแฉกสีเหลืองๆส่วนของบรีนะคะก็จะเป็นอะไร
Bloody Red ค่ะ
ใช่ นั่นก็คือคอนแทคเลนส์สีแดง เลนส์ตาสีตาเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง
นี่ค่ะ
ส่วนของพี่เคล่ะคะ
เป็น white mesh นะคะ เป็นขาวแบบตะข่ายค่ะ
เดี๋ยวเรามาใส่คอนแทคเลนส์กัน แล้วมาดูกันว่าสายตาเราตอนเนี้ยที่สวยวิ้งวิ้งอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนไปน่ากลัวขนาดไหน
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มใส่นะคะ พี่ฝ้ายถามก่อนว่าสองคนนี้เคยใส่คอนแทคเลนส์หรือยังคะ
เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
บีเคย เคสไม่เคยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกัน พี่เคสอะรอพี่ฝ้ายก่อน เดี๋ยวพี่ฝ้ายจะเป็นคนใส่คนแรก แล้วเดี๋ยวค่อยบีมาใส่เนาะ
ค่ะ แล้วก็ค่อยเคน
โอเคค่ะ
ใช่ เดี๋ยวพี่ฝ้ายจะไปช่วยพี่เคสใส่ ปกติอะคอนแทคเลนส์มันจะมีน้ำแช่มาให้ใช่ไหม เราเทน้ำออกแล้วเราก็เอาน้ำยาล้างคอนแทคใส่เข้าไป
ค่ะ เติมน้ำใหม่
ล้างทำความสะอาดภาชนะเรียบร้อยแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
โอเคค่ะ นี่ ทำความสะอาดคอนแทคก่อน ต้องล้างมือก่อนนะคะเด็กๆ เพราะถ้าไม่งั้นอาจทำให้เราตาบอดได้
โอ้พี่ฝ้ายใส่เก่งแป๊บเดียวเข้าเลยอ่ะ
จะเอาแนวตั้งหรือแนวนอนดี
อุ้ย
แนวถ้ามันแบบเนี้ยมันดูเหมือนแพะ
แนวตั้ง แนวตั้งแนวตั้งดีกว่า
อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูเอาละค่ะทุกคน อยากเปิดหน้าตัวเองเลย
หนึ่งสองสาม
นี่ค่ะ เหมือนดราก้อนไหมคะ ใครเคยเห็นตาดราก้อนบ้าง
หรือพญานาค
หรือพญานาค บ้านเราก็คงพญานาคอะค่ะเนี่ยเห็นไหม
เออแต่คิดว่าน้ำหนักเหมือนดราก้อนมากกว่า
แต่ฝ้ายคิดว่าตอนนี้คือสายตาพอใส่เข้าไปใช่ป่ะ มันทำให้เรามองอะได้แคบลง เพราะมันเหมือนมันมีอะไรมันบังตาเป็นกรอบอะอยู่ในตาเราอะไม่รู้ว่ามันต้องเปลี่ยนเป็นทางขวางหรือเปล่า เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นทางขวาง
แต่ถ้าเป็นขวางอ่ะมันจะดูเหมือน
แปลก
ใช่
พอลองดูแล้วมันจะเป็นกรอบอยู่ไหมอ่ะนี่ข้างนึงขวางอีกข้างนึง
ก็เหมือน
เนี่ย
กด
เห็นไหม เดี๋ยวต่อไปตาบี
เออ
<laughs> มาแล้ว
ตาบีอะทำความสะอาดหรือยังคะ
ชอบทำเป็นไปคุณมาสแลน
แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมกล่องบีมันไม่เหมือนของพี่เลยอ่ะอันนี้เป็นของแถม
ใช่ค่ะ
เป็นตลับ
เราซื้อเยอะ
ของบรีนะคะเป็นสีแดง
เขาให้มา อันนี้ค่ะนะบีอันนี้เท
หนูจะลองพยายามทำแบบพี่ฝ้ายนะคะแต่จริงๆแล้วหนูทำแค่แบบเนี้ย
ทำยังไงคะ แค่ใช่มันแค่แปะไว้ปลายนิ้วแล้วเทคนิคแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ บีถนัดอย่างนี้นั่นเห็นไหมมันจะใส่ยาก
เออแบบ ใส่แบบเนี้ยตลอดเลย
เอาน้ำรอก่อนนะเอาน้ำใส่มือค่ะแล้วหนูเอาคอนแทควางแล้วหนูเอามืออีกเอานิ้วอะล้างคอนแทคลูบๆใช่ปลายนิ้วอะลูบคอนแทคแตะไว้ที่ปลายนิ้วนิดนึง เวลาพี่ฝ้ายทำเนี่ยพี่ฝ้ายทำสองมือนะบี
มันมีน้ำเยอะเกินไป
อย่าให้มันไปโดนกระดาษทิชชู่นะเพราะว่ามันจะเป็นเศษผงคำเตือนนะคะอย่าใส่ค้างคืนใส่เราต้องทิ้ง
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะมันอาจทำให้เราเผลอนอนหลับแล้วมันจะติดตาทำให้ตาแห้งแล้วก็สามารถทำให้เราตาบอดได้ใช้เวลานานนิดนึงอะเทคนิค
เคยใส่
ไม่เหมือนกัน
ต้องให้มันกว้างๆเลยลูก
ใช่
อุ้ยน่ากลัว
ไม่ได้
มันชอบฟลิปนะ
เพราะว่าหนูว่าไม่ได้แปะไว้ปลายนิ้วไง
ไปนิ้วตรงนี้
อ๋อมันต้องปลายนิ้วใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องปลายเลยลูกปลายตรงนี้เลยนะให้ตรงโค้งของมันอะแปะไว้ปลายนิ้วใช่อย่างนั้นแหละแล้วเวลาเราใส่มันจะปุ๊บเข้าไปเลยเหมือนจะดูดอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลุ้นลุ้นลุ้น ว้าเข้าไปละ
เฮ้ย
เฮ้ยเราจะบังไหมอย่าเพิ่งเห็นนะ
อย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็น
หลับตา
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ แหว อุ้ยเหมือนคนเส้นเลือดแตกเลยอะบี แดงมากเลยอะดูสิ
อันนี้ผีแวมไพร์ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่เนี่ยแบบ ไอที่น้ำตาไหลนี่ไม่ใช่อะไรนะเวลาใส่คอนแทคเลนส์มันจะมีช่วงเหมือนคนเอาอะไรไปจิ้มตาน้ำตาจะไหลทุกคน
ใช่ค่ะ ต่อไปตาพี่เคสแล้
เดี๋ยวลองมา
ว
พี่แขนไม่เคยใส่เลยครั้งแรก
นั่นนะสิโอเคเดี๋ยวพี่ฝ้ายจะไปช่วยพี่เคนนะคะเมื่อกี้เราก็ดูบรีไปแล้วนะคะถามพี่เคนก่อนที่จะไปเริ่มใส่กลัวไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ถามว่ากลัวไหม
กลัวนิดนึง
<laughs> กลัวกับตื่นเต้นใช่ไหมเพราะว่าไม่เคยใส่เลย
ใช่ค่ะ ใช่เห็นแต่เพื่อนใส่นะคะ
เห็นแต่เพื่อนใส่นี่แต่ตอนนี้พี่ฝ้ายตัวจะไปอยู่สนามฟุตบอลบราซิลแล้ว <laughs> สีเขียวมากเลยเนี่ยโอเคมาพี่เคสเตรียมตัว
กดไลค์เป็นกำลังใจพี่เคสด้วย
นี่เราต้องทำความสะอาดนะคะจริงๆนะคะเวลาเขาล้างคอนแทคอ่ะเขาให้ร้องเพลงช้าง
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันจะได้สะอาด
ช้างช้างช้าง
เราเคยดูคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่าให้รอเวลาล้างคอนแทคอ่ะให้ร้องเพลงช้างมันจะได้ฆ่าเชื้อนานๆพร้อมหรือยัง
ใช่ไหม
หันหน้ามาหาพี่ฝ้ายไม่ต้องมาหนาเดี๋ยวเราจะถ่างตานะคะแล้วจ้องมาที่พี่นะคะ
เดี๋ยวหนูช่วย
จ้องมาเลยค่ะจ้อง เฮ้ยทำไมตามันไม่ค่อยถ่างกันเลยเนี่ยตาเล็กมากเลยอะแต่ละคน
มันไม่เคตาเล็กจังเลย
ตาโตๆสิลูกตาโตๆแล้วต้องจ้องมาจ้องจ้องเอาแหงนน้องเข้าไป
พี่เกดไม่ต้องห่วงนะ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
ทำอะไร
ตกใจแล้วเนี่ยหันไปทีเนี่ยเห็นตาแดงๆ ลองฟิปดิ ได้ละโอเค
เราไม่มีตาดำนะคะทุกคน
ดับไว้ดับไว้ดับไว้เดี๋ยวเราจะโชว์ให้เพื่อนๆดูตอนเราใส่เสร็จนะนี่ดูของพี่เคส เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เกดน่ากลัว
ตาคือตาดำมันหายไปแล้วมันเป็นตาตะข่ายเลยอะ
เฮ้ย
เหมือนคนตาบอดอะ
แบบเวลามันไม่มีตาดำ
แล้วเวลามองภาพ
มันเป็นแบบ ไม่ชัดมันเป็นสีขาวแบบเบลอ
เป็นตะข่ายเป็นกรอบใช่ไหมแล้วค่ะตอนนี้นะคะทุกคนก็ใส่คอนแทคเลนส์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปแปลงโฉมให้เข้ากับสีดวงตาของเรากัน โอเคนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูผีพี่เคสกันก่อนนะคะ พี่เคส พี่เคส พี่เคสมายัง เฮ้ยมาแล้ว มาใกล้ๆสิ มาให้ดูหน่อย เว้ยน่ากลัวมากเลยเข้ามาใกล้ๆอยากดูตา แล้วลูกตาขาวเธอหายไปไหนเนี่ย อ้ายใครควักลูกตาเธอออกมาเลือดไหลเต็มหน้าเลย ใครคิดว่าพี่เคสเป็นผีที่น่ากลัวบ้างอย่าลืมโหวตแฮชแท็กเข้ามานะคะเป็นผีอะไรคะพี่เคส
ผีตาเหลือกค่ะ
ผีตาเหลือกโอเคค่ะแฮชแท็กเคนะคะ ผีตาเหลือก ผีตาเหลือกเต้นเลยค่ะ รับเทศกาล วันฮาโลวีนหน่อยนะคะเหลือกจริงๆค่ะที่ตานะคะ โอ้ยเหมือนมากเลย โอเค ฉันจะไล่เธอไปแล้วเตรียมตัวหายไปนะ อ้าวโอเคต่อไปพรีเบียนาพรีเบียนาอยู่ไหนเนี่ยพรีเบียนามาแล้ว ผีแวมไพร์ Brianna นั่นเอง เข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะ เข้ามาใกล้อีกเฮ้ยดูตา ตาเป็นสีแดงเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไปดูดเลือดใครมาเนี่ยถ้าใครคิดว่า ผี Brianna น่ากลัวนะคะกด #B นะคะหรือแวมไพร์ก็ได้ค่ะมาดูใกล้ๆค่ะดูที่ตานะคะ ตาแดงหมดแล้วค่ะอันนี้เป็นโรคตาแดงหรือเปล่าคะ <laughs> น่ากลัวมากเลยโอเคเดี๋ยวฉันจะไล่เธอเข้าไปที่โลงศพของเธอแล้วนะเตรียมตัว ฉันดีดนิ้วแล้วเธอหายไปเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมจ๊ะ
ขอเต้น
อ๋อลืมไม่เต้นโอเคเต้นค่ะเต้นเต้นเต้น อันนี้มันเป็นไก่หรือเป็นอะไรเนี่ย
เป็น
แวมไพร์ โอเคฉันเบื่อเธอละ1 2 3โอเคค่ะท้ายจะเป็นผีอะไรก็ไม่รู้นะพี่ฝ้ายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวเราจะดีดนิ้วให้เรียกพี่ฝ้ายออกมาแล้วนะ1 2 3เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ผีแล้วเนี่ยมันเป็นมังกร
มังกรค่ะนี่คือชุดที่เข้าที่สุดแล้วค่ะตอนนี้เห็นไหมคะ
<laughs> เฮ้ยอันนี้เขาไม่น่ากลัวแล้วนะคะเนี่ยแต่ก็โหวตมาได้นะคะถ้าใครชอบความน่ารักต้องเอาหมวกไปข้างหลังหน่อยใช่มันไม่เห็นตาโตหน่อยค่ะ
เรา เอาออกใช่ไหมอ่ะ นี่ค่ะ
นี่ดูนะคะตาเขียวเหมือนมังกรเลยอ่ะ
แต่มังกรตัวม่วง
มังกรตัวม่วงหาตัวเขียวไม่เจอถ้าใครชอบความน่ารักนะคะก็โหวตมาให้พี่ฝ้ายได้นะคะ #F ค่ะ
F ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมังกรไปเต้นเลยค่ะ
ท่าอะไรดีเนี่ย
นี่มีหางด้วยเอาหมุนหมุนหมุน
นี่เห็นไหม
โอ้ยมังกรน่ารักนะ
มีเข่าด้วยนะ
มีเขา
เดี๋ยวเราจะไปเชียร์แล้วปูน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 อย่างเงี้ย ดูสิดูสิ
เชียร์อะไรคะ
ไปเชียร์บอลค่ะดูบราซิล
เชียร์บอล เชียร์บอลโอเคเดี๋ยวเราจะเรียกผีทั้งสองตัวมาเดี๋ยวเราจะดีดนิ้วอีกรอบหนึ่งนะคะ1 2 3เฮ้ยมาแล้ว
ว่าไงแวมไพร์ได้เหยื่อกี่รายแล้วเราอ่ะ
10
10แล้วนะคะ
เลือดอันนี้ก็โอ้ยรู้สึกว่าข้างๆเราจะน่ากลัวทุกคนเลยนะคะดูสิคะ
ใช่ค่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องเตรียมตัวที่จะไปงานวันฮาโลวีนใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เดินแถวนี้แหละให้คนแถวนี้เขากลัวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมโหวตกันเข้ามานะคะว่าชอบคอนแทคเลนส์ของใครมากที่สุดหรือชอบ costume ของใครมากที่สุดนะคะระหว่างแวมไพร์ Brianna dragon พี่ฝ้ายแล้วก็ผีอะไรนะ
ตาเหลือก
ผีตาเหลือก
ผีตาเหลือกพี่เคสนะคะ
ตาเหลือกอย่างเดียวไม่พอใส่เสื้อกับด้านด้วย
อ้าวจริงเหรอ <laughs> ก็ตาเหลือกก็เลยกลับด้านไงโอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ใครก็ได้เอาสองคนนี้ออกไปที
โอ้พี่เคสน่ากลัวมากเลย
น่ากลัว
พี่ก็น่ากลัวตาแดงมากเลยเธอ
โอ้โหอะไรกันเนี่ย อันนี้คือหาเหยื่อไม่ได้เลยจะกินกันเองแล้วใช่ไหม
จะกินดราก้อนแล้ว
Brianna.